สวัสดีครับ เรามาแนะนำแอปพลิเคชัน AI ที่มีประโยชน์กับการใช้การเรียนรู้นะครับ ลองมาดูอาจจะแนะนำอยู่ไม่ได้ครบนะครับ เพราะมันมีเยอะเหลือเกิน แต่อาจารย์ก็เลือกในสิ่งที่เด่นๆมา แล้วน่าจะเป็นประโยชน์กับพวกเรานะครับ อันแรกนะครับเป็นเรื่องของการสรุปจากวิดีโอ โดยเฉพาะวิดีโอการสอนเนาะ ตอนนี้เนี่ยที่มหาวิทยาลัยการเรียนทุกชั้นเรียนทุกครั้งเนี่ยอาจารย์จะต้องมีการทำวิดีโอ on demand ใช่ไหมให้เราได้ไปเรียนรู้ก่อน หรือการบันทึกในชั้นเรียน 2-3 ชั่วโมงเลย ยาวๆนะครับ เนื้อหาสับสนบางทีฟังทันบ้างไม่ทันบ้าง เรากลับไปบ้านเราก็ไปดูวิดีโอทบทวนก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่บางทีหลาย ๆ ครั้งเราอาจจะอยากได้สรุปสั้น ๆ หรือเสาะหาประเด็นที่เราสนใจ เราสามารถจะใช้ generative AI ยี่ห้อ Gemini เนี่ยมาช่วยสรุปวิดีโอได้ อย่างเช่น ก็เป็นเนื้อหาการสอนนะครับ อาจารย์ก็พูดไปเรื่อยนะครับ มี
การสมดุลแรง
Capture ให้นะครับตรงนี้ผมก็ทำหน้าที่
แล้วก็การสมดุลโมเมนต์ก็คือ
Copy แชร์ลิงก์นะครับ Copy ลิงก์ตรงนี้เหมือนที่เราจะแชร์ให้คนอื่นแหละ เรา Copy มานะครับ เราไปเปิดใน Gemini ทำไมอาจารย์ไม่ใช้ ChatGPT GPT เนี่ยบางทีมันจะเชื่อมลิงก์กับ YouTube ไม่ค่อยสนิทนัก บางทีก็ได้บางทีก็ไม่ได้นะครับ แต่ Gemini เนี่ยเจ้าของเดียวกันครับ เขาก็ทำให้เชื่อมลิงก์ได้ง่ายๆ ฉะนั้นเราก็แค่แปะลิงก์นี้เข้าไปครับ แล้วบอกว่า นะครับ สรุปให้หน่อย ดูซิเขาก็จะทำหน้าที่ไปเชื่อมไปที่ลิงก์ของวิดีโอนั้น แล้วเขาก็ไปอ่านสคริปต์ไอ้คำพูดที่อาจารย์พูดในนั้นแหละ มันจะถูกถอดเป็นสคริปต์ไว้อยู่แล้ว โดย YouTube โดยอัตโนมัติ ถึงท่านอาจารย์ที่เขาทำโพสต์เข้าไปเนี่ยเขาจะทำเป็นสคริปต์ไว้แล้วนะครับนั้นเขาก็จะไปดึงข้อมูลตรงนั้นมา สรุปเป็นเนื้อหาให้เรา เราก็สามารถที่จะอ่านเนื้อหาตรงนี้ได้นะครับเขาก็ว่าเป็น bullet bullet ต่างๆนะครับ เป็นหัวข้ออะไรบ้างเนาะ แล้วก็มีเวลาด้วย เราสามารถจะกดไปตามเวลานี้ได้เลยนะครับ มันก็จะไปโผล่ดึง YouTube นั้นมา ตามเวลาที่เราอยากจะสนใจอยากจะดู
นั้นโครงถังเนี่ยมันจะเป็นยังไงครับลักษณะคืออยู่กับที่นะครับ
นะครับ ไม่ต้องมาดูตั้งแต่ต้นถูกไหม แล้วถ้าเกิดว่าเมื่อกี้เป็นหัวข้อยังรู้สึกว่ามันเป็น
แล้วก็เป็นโครง
bullet เรายังอ่านไม่ค่อยเข้าใจ เราสั่งให้เขาสรุปเป็นเนื้อหาก็ได้ งั้นเราอาจจะสั่งตาม prompt ตรงนี้นะครับ ตาม prompt ก็ผมก็ prompt นี้เข้าไป ให้อธิบายให้ละเอียดขึ้นนะครับ ไม่ได้เป็นหัวข้อตามนี้ ดูซิเขาจะสรุปให้เราได้เข้าใจไหมนะครับ เนี่ยเข้าใจได้เลยนะครับกลศาสตร์เป็นยังไงบ้าง ก็สรุปเนื้อหานะครับ แล้วก็เป็นเรื่องราว เป็นเนื้อหาให้อ่านได้ละเอียดขึ้น ไอ้ตรงนี้ก็สนุกดีนะครับ สมมติว่าเรายังไม่พออีก เราอยากจะเล่นสนุกกับเพื่อน เราบอกว่าช่วยเขียนเป็นนิยายแนวแอคชั่นให้หน่อย จะดูซิเรื่องกลศาสตร์วิศวกรรมจะมาเขียนเป็นนิยายสนุกสนุกแนวแอคชั่นได้อย่างไร ก็ทำได้เอาละเพื่อนวิศวะเตรียมตัวให้พร้อม ภารกิจพิชิตโครงสร้างโลกวิศวกรรมมีโครงสร้าง 3 แบบที่เราต้องรู้จักนะครับ ก็เขาก็เรียบเรียงเนื้อหาให้เราอ่านได้สนุกขึ้นจากเดิมที่เราอ่านแต่สไลด์นะครับทำความเข้าใจฟังอาจารย์ในห้องบางทีไม่เข้าใจมาทบทวนเป็นวิดีโอ หรือจะให้ Gemini Generative AI มาช่วยสรุปเนื้อหาก็ได้นะครับ สรุปเป็นหัวข้อมี time stamp ที่เราสามารถกระโดดไปตามประเด็นที่เราเข้าใจ หรือถ้าให้ไปกว่านั้นให้เขาช่วยสรุปเป็นบทความที่เราถูกใจโดนใจอ่านได้สนุกมากขึ้น ช่วยให้เราสามารถที่จะจำเนื้อหาประทับใจกับเนื้อหาได้ดีขึ้นนะครับ อาจารย์ก็อาจช่วยได้นะครับ บางทีเราอาจสอนเนื้อหาที่มันแข็งๆแห้งๆ โดยเฉพาะทางวิศวกรรมเนี่ยบางทีมันนึกภาพไม่ออก เราสามารถให้ Generative AI ช่วยเขียนเป็นเรื่องราว เพราะว่าคนเราจะจำเรื่องราวได้ดีกว่า การที่จำเป็นเนื้อหาแข็งๆเป็นหัวข้อหัวข้อนะครับ ลองไปใช้กันดูนะครับ